สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศสู่ผู้สู่คนครับ มา มา จุคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ขี้ริ้วห่อตับนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง มีแนะนำเมื่อกินแอลกอฮอล์นะครับ แก้คาวอีกนะครับ มา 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 ข้าวเหนียวคือเก่านะครับพี่น้อง จัดเลยครับมื้อนี้ ขี้ริ้วห่อ โอ้ ขี้ริ้วห่อตับครับ สองอันเลยเนาะ อื้อหือ นะ อื้อหือ อื้อหือ ขมอำลำ อื้อหือ ตอนนี้ครับพี่น้อง คะน้าครับพี่น้อง คะน้าครับ ขี้ริ้ว ขี้ริ้วห่อตับ โอ้ ขมอำลำ เนื้อห่อคะน้าครับ โอ้ สุดยอด แซ่บครับ